เป็นไงบ้างบาส
พอดีวันนี้มาวันเกิดเพื่อนบ้านครับกำลังสนุกเลย
ให้มันได้งี้เนาะ
เซอร์ไพรส์ปอณัฐวิน
ครับ ถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหมครับเอานะ
นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะเนี่ย
1 2 3 มันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนี่ ฮัลโหลต้น วันนี้พ่อกับแม่มาบ้านใช่ป่ะ เออเห็นขับรถผ่านไป เดี๋ยวเข้าไปสวัสดีหน่อยแล้วก็เผื่อช่วยขนของอะไร ได้ โอเคโอเคเจอกันครับ ครับครับสวัสดีครับ
จะตกทำไมก็ไม่รู้อีกนิดเดียวก็จะเข้าบ้านแล้วแล้วนี่มันกลาง
นั่นสิแม่
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ของต้นใช่ไหมครับ
อ๋อจ้า
ผมเป็นเพื่อนต้นครับบ้านอยู่ข้างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เออก็ คุณยายเลยจ้า
คุณยาย
อืม
คุณยายอยู่ในรถเหรอลูก
อ๋อ
ข้างหน้าเลยจ้ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
งั้นพ่อฝากหน่อยนะ
ได้เลยครับพ่อ
คุณนี่ไงที่ลูกเราเล่าว่าเพื่อนบ้านเป็นดาราคินพอสกับแมนสวงไง
ดูดีน่า
คุณยายสวัสดีครับ
หล่อใช่ไหม
รักอ่ะ
สูสีกับพ่อนะ
อืม
เป็นไรครับ
เขาดูดีกว่าเยอะจ้ะ
อ่ะเอาไปขนของดีกว่าไปฝนตกอยู่ไป
ไปแล้ว อ่ะคุณก็ไม่หลบเลยนี่
อ้าวไป
โอ้โห ขอบคุณนะบาส
ไม่เป็นไรไปช่วยพ่อกับแม่ขนของเถอะ
ยิ้มใหญ่เลยนะคุณยาย
บ้านน่าอยู่ไหมครับคุณยาย
น่าอยู่มากเลยที่เนี่ย
ครับ จริงๆคุณยายมีอะไรเรียกบาสได้เลยนะครับบาสอยู่บ้านหลังข้างเอง
ไหนจ้าขอบใจมากลูก
ครับห้องสวยนะครับคุณยาย
สวยมากเลย
ชอบไหมคะคุณยาย บ้านใหม่อยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะคะ ไม่ต้องเดินทางไกลๆ
ชอบลูกสวยด้วย
บาสเขาน่ารักนะคะ อยู่กับผู้ใหญ่ก็เข้ากันง่ายๆ
บ้านอยู่ตรงนี้นะ
<laughs>
เอา
ช้าๆค่ะคุณยาย ข้อเข่ายังไม่ค่อยดีอยู่ เดี๋ยวล้มนะคะ
โถคุณ ล้มก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะบ้านหลังเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุเขามีนวัตกรรมรองรับการกระแทก
คุณอย่าพูดแบบนั้นสิ กันไว้ดีกว่าแก้นะ ไปเก็บของ
มาช่วยอึ๊บ
ได้ลูกขอบใจจ้ะ
มาครับ
เอ้ย
โอเคไหมครับ
เออ แล้วเย็นนี้อยู่ทานข้าวกับยาย
ไว้วันหลังแล้วกันครับบัสเตรียมไว้แล้วอ่ะบ้านอยู่นี่เองเดี๋ยวมาหาบ่อยๆ
อืมได้จ้ะขอบใจมาก
ครับ ครับพักผ่อนเยอะๆนะครับ
จ้ะขอบใจจ้ะ
อ้าวบาสไม่อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอลูก
อ๋อครับ อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีบัสเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
งั้นไว้วันหลังอ่ะแวะมากินข้าวด้วยกันนะลูก
<laughs> ได้เลยครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่
อย่าพลาดนะฝีมือแม่อร่อยนะ
ครับ
ครับอย่างนี้ล่ะมาแม่จัดโต๊ะกัน
อ้าวพี่โป ไม่โทรมา
ก็เห็นเองคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ ก็เลยไม่อยากกวน
ไงน้อง ดีพี่ มีเรื่องคุยกับพี่เยอะเลย
เออหน้าตาสดชื่นขึ้นนะ
วันหลังบอกผมก่อนผมไม่ได้เตรียมตัวโหนี่ไม่เตรียมตัวเลย
บาส ตั้งแต่เองมาอยู่ที่เนี่ยดูสดชื่นดูมีความสุขขึ้นนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยล่ะ
ผมว่าอย่างที่พี่บอกผมแหละผมว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัว มันมีผลกับชีวิตเราจริงๆนะ ได้ทำตามที่พี่บอกอะนั่งสมาธิ หลายอย่างคุยกับเพื่อนบ้านเปิดใจ มันทำให้ความคิดของผมนะเปลี่ยนไปเยอะเลย เข้าบ้านไหม ไป อ้าว สวัสดีครับพี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำกับข้าวให้พี่กิน กฎข้อ5สร้างช่วงเวลาดีๆกับคนที่เข้าใจเราผมยังไม่ได้ทำเลย
กดอะไรวะ
ก็หนังสือเล่มสีฟ้าไง5กฎสร้างความสุขง่ายๆรอบตัวเรา
อ๋อ กฎ5ข้อ
ไปทำข้าวกินกัน
เป็นไงบัส
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอันนี้เสร็จแล้วเอาไปก่อนได้เลยครับพี่ชายนี่น้ำสลัด
ทำวันนี้กินพรุ่งนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยโหของดีมันก็ต้องรอนิดนึง
อ๋อ เอาเรื่องว่ะ ไม่น่าเชื่อฝีมือทำอาหารด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ากินขนาดนี้ผมทำเองครับ
มันดูน่าเกลียดกว่าที่คิดมากเลยวะ
<laughs> คุณภาพชีวิตดีๆเนี่ยมันเปลี่ยนตามที่อยู่อาศัยอยู่แล้วครับพี่ชาย
อ๋อ เพราะงี้แหละ พี่ถึงได้ดีใจกับบาส
เรื่องอะไรพี่
บาสเลือกที่จะออกไปค้นหาความสุขให้ตัวบาสเอง บาสกล้าที่จะออกจาก comfort zone ซึ่งบาสทำทุกอย่างได้ดีมาก อย่างที่บอกอะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันอยู่ที่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย สภาพแวดล้อม มันเกี่ยวนะ คนที่อยู่ด้วยก็เกี่ยว นี่แหละ ที่เขาบอกว่า คนเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ที่ที่เหมาะที่สุด ให้กับตัวเองเสมอ
ก็นี่ไง ผลลัพธ์ที่บาสเลือก เชิญครับพี่ชายสุดฝีมือเลยวันนี้
อะไรก่อนดีอ่ะอันนี้ก่อนแล้วกัน
ร่วมสนุกกับ Asset of Life The Series เพียงตอบคำถามผ่าน Facebook s i m i t Asset PCL รับฟรี Gift Voucher มูลค่า 1,000 บาท จากร้านอาหารมารีกีมา โรงแรมวินแดมแบงคอกควีนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จำนวน 5 รางวัล